เอามันบ่มีเงินกับเมียเนาะ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะ เราจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ นะทุกคน แป๊บนึง เราจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ เราก็บอกด้วยนะว่าเราเปลี่ยนชื่อว่าอะไร ไม่ใช่เราไม่บอกนะ เดี๋ยวหาตรงเปลี่ยนชื่อก่อน หาไม่เจอ ไปช่องตัวเองก่อนแป๊บนึงนะคะทุกคน พอดีว่าหาไม่เจอ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาตรงนี้ดีกว่า ก็เข้าไปเรียบร้อยได้ และ เปลี่ยนชื่อใหม่นะคะทุกคน เราจะพี่ว่าไอ้เต้าตัวแสบนะคะ พี่ตัวแสบจริงๆนะ ตัวแสบจริงๆนะเนี่ย
นี่หว่าบ่บอกหยัง
เสร็จแล้วนะคะทุกคน ที่จะใส่อันนี้เข้าไปด้วย อ้าวอะไรไม่ไหน
บอกหยังมัน เบิดแผนหลายเดี๋ยวทำให้
ต้องค้นหาหัวใจ
เขานั่ง ไป
ใช่ไม่ใช่จะไม่เอาตัวนี้
เครื่อง
มันจะเกินไป เอาหัวใจดำนี่แหละ
ลูกปุ๊บปั๊บไปเลย
มันยาวเกินไปเหรอ โอเค ลบตัวนี้ออกดีกว่า โอเค ให้ตัวแสบ โอเคไหมคะทุกคน
จะลืมลูกหรือวะ ลูกแห้งเต็มกองย่อยแย่อยู่บนแห้ง
ส่งยังแบดแซดอย่างบอย เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย มันได้ไหม โอเค ลบตัวนี้ออกสิ ต้องเอาชื่อเก่าเหรอ ทำไมมันเปลี่ยนไม่ได้อะ ไม่เป็นไรเอาชื่อเดิมก็ได้ทุกคน เอาชื่อเดิมนะ เราจะบอกชื่อนะ ชื่อเราชื่อ ไอตัวขี้
นี่น่าจะเป็นให้หนูเสื้อกางเต็นท์แล้ว
ดื้อนะ
ตัวน้องก็พูดเมียกัน
ขี้ดื้อจริงๆนะ ไม่ได้ล้อเล่นนะ นะทุกคน นี่นะทุกคน ไอ้เต้าขี้ดื้อนะทุกคนจำไหมนะนี่ ไม่มีคนติดตามเลยนะ ช่วยไปติดตามกันหน่อยนะสัก1 2 3คนก็ได้ โอเคไหม